ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่ในโหมดของ Carano chess นะครับ อ่ะโอเค คอมโบที่ผมจะหยิบนำมาเล่นในวันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ที่ Norman นะ แล้วก็คอมโบนี้เป็นคอมโบที่อ่าระดับสูงเขาเล่นกันเยอะมากนะ ก็จะเป็น Norman Support นะครับ มันก็จะมีพวก Norman Battle Mage Norman Support Norman Fighter กันนะครับ ที่เขานิยมเล่นกันนะ อ่ะแต่วันนี้เอาเป็น Norman Support ก่อนแล้วกัน สำหรับแนวทางการเล่นนี้ไม่ยากนะครับคอมโบนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของอ่ามันเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับอย่างพวกเอมิลี่พวกอะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อน ผมจะลงพวกฮีโร่อ่าหนึ่งเหรียญก่อนนะครับ หาพวกฮีโร่หนึ่งเหรียญลง จริงๆได้สามเซตสามเลยนะอ่ะโอเคเราลงเป็นเซตสามก่อนแล้วกัน ฮายาเตะมันยังไม่สองดาวไงก็เดี๋ยวแบกไปก่อนนะทีนี้เพื่อนๆอ่า trick ของการเล่นคอมโบนี้นะครับต้นเกมเนี่ยจริงๆก็คือเขาจะหาเป็นฟลอเรนติโนนะหลักๆเลยนี่แหละเอมิลี่ฟลอเรนติโนแรดนะครับพวกนี้แหละเป็นตัวเป็นตัวหลักเลย แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ปั๊บก็จะเป็นสภาพนี่แหละเพื่อนๆจริงๆฮายาเตะเนี่ยควรจะได้สองดาวนะแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปกติในเวลาเล่นบางทีช่วงแรกๆเนี่ยผมจะเล่นแบบกดเป็นแบบสุ่มหาสักสองสามรอบแล้วต้นเกมแบบนี้แต่ว่าทีนี้ผมจะผมจะไม่ค่อยกดเยอะนะผมจะกดแค่รอบเดียวได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองกดเป็นสักรอบนึงก่อน โอเคเป็นฟลอเรนติโนมานะครับก็นี่แหละดองเงินไว้ที่สิบเหรียญนะครับ ทีนี้ถ้ามันต่ำกว่าสิบเหรียญนะเพื่อนเราก็จะไม่ อ่าเราก็จะไม่กดต่อนะครับเราจะดองไว้ที่สิบเหรียญทีนี้ถ้าเงินมันต่ำกว่าปั๊บตรงนี้ผมผมก็จะขายทิ้งบางส่วนไปก่อนนะ ก็จะนี่แหละเอาฮีโร่มาดองดองดองไว้ในสภาพบางคนนะเขาจะไม่ค่อยดองฮีโร่แต่ว่าไอ้ Norman นี่มันเป็นฮีโร่ต้นเกมไงเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องหามามาเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่รอบนี้ที่เราแพ้เขาก็คือว่ามันอาจจะ โอเค ฮีโร่เขาเยอะกว่าแล้วก็ดีกว่าเราก็ไม่เป็นไรนะครับเสียไปเรื่อยๆแต่ว่าพยายามฆ่าเขาได้เยอะที่สุดแล้วกันช่วงต้นเกม ถ้าทำได้นะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ชิบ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 เฮ้บไม่มาด้วยฮายาเตะ ไม่เป็นไร ขึ้นเลเวลไปเลยนะครับก็เอาเป็นนี่แหละ โอเคได้เป็น Norman Support ด้วยนะครับ สี่ตัว มันไม่มีมันไม่มีตัว damage เหมือนฮายาเตะไงทีนี้ตอนนี้ตัวที่เราหวังพึ่งตัวเดียวก็คือฟลอเรนติโนนะครับแต่ว่าทีนี้ฟลอเรนติโนมันตีเป็นกายภาพไง ชิ้นนี้ผมก็คิดว่าเอาให้ตัวไหนหรือจะเอาให้อ่าตัวนี้ไปก่อน รอบนี้ก็ต้องแพ้ไปอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าฮีโร่ของเรามันสู้ไม่ได้ไง ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนใจเย็นนะครับใจเย็น อ่ะเจ็บไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะมีจุดอ่าพลิกเกมอยู่ที่ช่วงสุดท้ายนะถ้าเราหาฮีโร่เจอนะครับ เพื่อนแต่ว่ารอบนี้อันนี้มันมันเป็นอย่างเงี้ยทีนี้ เอ่อมันต้องดองยี่สิบเหรียญนะผมแนะนำว่า ขายไวโอเลตทิ้งไปก่อนแล้วกัน ตอนแรกก็ว่าจะขายตัวนี้นะแต่ว่าเรารีบเราทำค้างไว้ที่สองดาวมันก็ไม่เสียหายนะครับ นี่แหละก็เลยเอาเอาเป็นฟลอเรนติโนออกไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยหยิบลงไปใหม่นะ ฟลอเรนติโนตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดตัวยังพอที่จะหาได้นะ ไอเทมเป็นทางสายนี่หมดเลยเพื่อนสายตีธรรมดานะครับ เมื่อผมก็ลืมไปว่าขายขายตัวนี้ซื้อซื้อตัวนี้ อ่ากดสุ่มกดอัพก่อนดีกว่าแล้วค่อยกดสุ่ม ไม่เจอด้วยเพื่อน ไม่เจอไม่เจอ
Shall I compare thee to a summer's day?
อาจจะแพ้อีกรอบแล้วมั้งเนี่ย รอบนี้ ไม่เป็นไรตราบใดที่พลังชีวิตยังไม่ต่ำกว่าห้าสิบมันยังพอมีลุ้นนะครับ เอาดิเพื่อนฮายาเตะยังแรงอยู่นะ จิ้มจิ้มฟลอเรนติโนเพื่อนขอสักรอบนึง โอ้โหโดน skill อ่า heal เห็นปะ อ่าเอ็ม อะไรนะแอนเนตถ้ามัน heal ได้เรื่องมันก็เด้งขึ้นมหาศาลเลยนะครับ อ่าตอนแรกผมนึกว่าผมจะแพ้นะตอนแรกพอแอนเนต heal เท่านั้นแหละเกมพลิกเลยครับ อืมเผื่อได้ตายเกิดนะครับ มันมีลุ้นอ่ะเห็นปะได้ตายเกิดก็เอามาให้ฟลอเรนติโนนะครับทีนี้ จริงๆผมเอา key ให้ฟลอเรนติโนด้วยก็ได้นะ มันบวกโจมตีกายภาพไง นี่นะเพื่อนๆเห็นว่าไอเทมชิ้นนี้มันบวกพลังโจมตีกายภาพแล้วก็มีโอกาส key ด้วยนะก็เลยเอาให้ตัวนี้แหละ ชึบ น่าจะได้ดองเงินนี่แหละเพื่อนที่อ่ายี่สิบเหรียญนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ไอตัว ฮายาเตะถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไรนะเราเก็บไว้ก่อนถ้ามาก็ลงถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยๆหาแล้วกัน แต่จริงๆตัวที่แบกต้นเกมจริงๆมันคือฟลอเรนติโน่ไงแต่ว่าเราได้แค่ตัวเดียว แต่ว่าได้แค่ตัวเดียวก็ดีกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังแบกได้อยู่นะจิ้มสักทีนั่นไงเห็นปะจิ้มทีนึงก็คือแรงนะครับ อ่ะขอค่าเขาอีกสักตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าแพ้นะ น่าจะแพ้แหละผมว่า ไอเทมเขาพร้อมกว่าด้วย อ้าวไม่แน่เพื่อนไม่แน่เอาสักสองทีสักที โอเคชนะได้ครับก็ถือว่ารอดตัวไปนะเราก็ save พลังชีวิตไว้ก่อนนะครับ อ่ะบัตเตอร์ไฟมาเก็บบัตเตอร์ไฟเลย ชึบ อ่า เพื่อนแรดมานะครับ เก็บแรดเลยก็ได้นะ ถ้าแพ้ขายไฮยาเตะ ถ้าชนะก็ไม่ต้องขายนะครับ มันยังดาวเดียวไง ก็เลยไม่อยากเอาลง จริงๆตอนนี้ผมได้ Norman ครบแล้วนะ เราจะเล่นเป็น support สี่นะครับ ก็ เซฟิล่ากับอลิสเดี๋ยวค่อยลงก็ได้ ระหว่างที่เรายังไม่ได้ฮีโร่ครบ ผมก็ถึงบอกว่าเราจะรีบดันเลเวลของทีมขึ้นนะครับ ผมก็เลยสุ่มแค่รอบเดียว จะดันเลเวลของทีมขึ้น ทีนี้ไอ combo นี้เนี่ยเพื่อนมันจะ support กันกับอ่าอะไรนะ ไอคาเฟนี่นะ เพราะว่ามันมันจะมีอ่าไวโอเลตไงที่เป็นส่วนผสมของ buff gunner นะครับ มันก็จะไป support ไวโอเลตตรงนี้แหละ น่าจะไวนะ ดูแลวถึงว่าจริงๆต้นเกมไม่ค่อยอยากให้เอา support ลงเท่าเท่าไหร่หรอก มันไม่มี damage นะครับ แต่ถ้าแบบมีเรามีตัว damage แรงๆเหมือนคาเฟ่มาแบบนี้มันก็จะมีประโยชน์เห็นปะผมเงินผมเด้งขึ้นมาที่หนึ่งเหรียญมันก็เป็นสามสิบสี่สิบพอดีนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้มียอนมาเราเก็บยอนก่อนนะครับ เก็บยอนไว้ก่อน up level ขึ้นไปเลย แล้วก็หาฮีโร่ฮึบ อืมตัวนี้มาเก็บครับ ตัวนี้มาก็เก็บ เอายอนลงไปก่อนนะเพื่อน นี่อย่างน้อยเราเอามา save ไว้ ก็เก็บเอมิลี่ครับเพื่อน ถ้าแพ้นะ แพ้ก็ขายอ่าดาซี่ทิ้งนะครับ แต่ถ้าชนะก็ไม่เป็นไร สลับ item มาให้ที่ยอนดีกว่า เห็นปะก็ยังชนะได้นะครับ อลิสมาอ่ะโอเค แล้วก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะเพื่อน อ่าแอนเนตมาสองดาวสองตัว ก็เดี๋ยวดันเลเวลทีมขึ้นไปเลยนะครับ ระหว่างที่หาคาเฟนี่นะครับ โอเค บัตเตอร์ไฟก็ได้สองละ เอมิลี่ถ้ามันไม่ได้สามดาวก็ไม่เป็นไร เราก็เปลี่ยนจากเอมิลี่เป็น จริงๆตัวมันเหลือนะ support ถ้าตัวมันเหลือเราอาจจะหยิบโบขาดลงมา มันจะมันมันจะ combo คู่กับโบขาดไง แล้วเราแล้วเราจะประหยัดอันนี้ไง ประหยัดตัวละครนะครับ เราจะได้ buff berserker มาเพิ่มเวลาโบขาดมันโดดอะเพื่อน มันจะโดนหลายตัวไง อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากให้ขายตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อนนะ เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน โอเค ใจเย็นๆนะเพื่อน เราต้องรีบขึ้นไปเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนั่นแหละ จะได้แบบ combo ครบนะครับ อ่าเพื่อนเราได้ยอนมาแล้วขึ้นยอนก่อนเลยครับ ขาดขายขาดทุนไม่เป็นไรนะครับ บอกเลยว่าไม่เป็นไร เอาตัวนี้แหละ ชิป ผมจะละเลงไอเทมมาไว้ที่ ยอนนะครับ จริงๆเอาให้ตัวนี้ก็ได้นะฟลอเรนติโนแต่ไม่น่าคุ้มว่ะ เอาให้ที่ยอนนี่แหละอะ เราจะโยนไอเทมทุกอย่างมาให้ที่ยอนนะครับ มาให้ที่ยอนหมดเลย ซุม ไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไรเราขึ้นไปก่อนนะครับ ยอนเราเอายอนมาแบกชั่วคราวเห็นว่าอย่างน้อยมันจะมีไอเทมตัวนี้ไงทำให้เขามีโอกาสติดใบนะ เพราะว่ายอนมันตีรัวนะครับ แต่ว่ามันจะตีช้าหน่อย มันไม่มีหมัดตีเร็วไง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ นี่แหละเผื่อไอตัวนี้มันติดติดมึนนะครับนี่ โอ้โห รอบนี้ตีไม่เข้านะครับอ่ะยอมครับยอม รอบนี้ยอมจริงๆ ไม่ไหว เสียแพ้ เสียชนะต่อเนื่องนะครับ ผมว่า ผมว่าเอาตายเกิดไว้ให้ฟลอเรนติโน่เหมือนเดิมดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่า หรือว่าเราจะเอา support ออกก่อนเพื่อน ผมว่าเอา support ออกก่อน เอาเป็น Norman หกเลยดีกว่า จะได้มีโอกาสอันนี้มากกว่านะ อ่า สมุดเขียวเพื่อนเราหารอคาเฟนี่นะครับ พอไหมเนี่ย มันต้องขึ้นเลเวลเจ็ดเนาะ ขึ้นเลเวลเจ็ด เอา เอาตัวนี้ออกก่อนแล้วเอาเป็นตัวนี้ลง สองตัวนี้ลง ชิบชิบ เฮ้ยคาเฟ่มาเพื่อน ไม่ต้องเอาออกก็ได้อะ ตัวนี้เอาลงไป นี่เราได้ไอเทมละ ก็คือเป็นฉบับสมบูรณ์เลยนะครับทีนี้นี่ อ่ะรอบรอบนี้แบบจัดเต็มเลยนะครับ รอบนี้แบบจัดเต็มเลย เงินต่ำกว่าไม่เป็นไร อ่ะเงินต่ำกว่าสามสิบเหรียญนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผมขอเก็บพลังชีวิตไว้ก่อนสู้ช่วง late game แล้วกันเพื่อน ฟลอเรนติโนยังเหลือปะยังเหลือสิบแปดตัวนะครับ แต่ว่าเราไม่เจอเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลุ้นแรดสามดาวนะ ถ้าแรดสามดาวไม่ได้ปั๊บผมก็จำเป็นต้องสละช่องมันทิ้ง นะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะว่า Norman มันมีทั้งหมดแปดตัวไง เราสามารถสลับได้แบบอิสระเลยนะครับ มาแล้ว นี่ไงมาแล้วเซฟิล่า เอ่อ ตัวไม่มาเพื่อน ผมจำเป็นต้องเอาเซฟิล่าลงมานะ ถ้าเราลงเป็นแบบนี้ก็ยังได้ support อยู่ แต่ว่า Norman ก็ขาดอยู่ดี มันเลือดเยอะกว่านะครับ เอาลงไปก่อน จริงๆถ้าเอายอนออกนี่ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีก turn หนึ่งแล้วกัน เอมิลี่ อลิส เห็นป่ะเพื่อน ทีนี้ตัวมันมาแบบนี้นะ เอมิลี่นี่เราไม่มีสล็อตให้มันนะครับ เอมิลี่ไม่มีสล็อต เอาเป็นอลิสแล้วกัน แต่ตัวนี้เหลือ ยี่สิบสอง ตัวเนี่ย โอเค เอาเอมิลี่ออก ก็ประมาณนี้แหละเพื่อน เราพยายามเลือกแบบบริหารหน้าตักไปก่อนนะครับ บริหารหน้าตักไปก่อน น่าจะชนะได้นะ เห็นปะ เงินก็จะเด้งกลับขึ้นมาที่ สามสิบ ต้องเด้งสิ น่าจะเด้งแหละ อ่ะ โอเค เดี๋ยว จริงๆ ผมว่ายอนขายทิ้งเลยก็ได้นะ เราจะได้ประหยัดสล็อตนะครับ เนี่ยผมว่า เอางี้เพื่อนๆ ผมขายยอนทิ้งไปเลยนะ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่คุมนะครับ เอาเป็นตัวนี้ลงไป แล้วก็ตัวนี้ นี่เราเล่นเป็น Norman หกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราต้องหาตัวมา support อ่า คาเฟ่ไง Norman หกมันจะมีข้อดี มันจะมีโอกาสที่จะสะท้อน สะท้อนกลับไปเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแรดออก เอาตัวนี้ลงแทนเพื่อนนี่ บัตเตอร์ไฟนะ จะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าแรดมันเราเราทำสามดาวไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ดูแล ก็เราจะได้ประหยัดตัวไงครับเพื่อนๆ ประหยัดตัว เห็นปะ คือแบบพอเซตของ Norman ลงตัวนี่คือบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ อ่า ฟลอเรนติโนมันขนาดหนึ่งดาวยังมีประโยชน์มากกว่าแรดไง <laughs> ผมก็เลยมองว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วแต่สถานการณ์นะเพื่อนๆ บางทีถ้าได้สามดาวก็โอเคแหละคุ้ม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ เราเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าได้ก็เอา ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา เนี่ย ฟลอเรนติโนมา เห็นปะ มันมาแบบนี้ มาแพ็คคู่เลย โอเค ไม่เอาแล้วกัน ตั้งใจจะเล่นเป็นตัวนี้แล้วไง เนี่ย ไอ้ บัตเตอร์ไฟนะครับ ตัวนี้ผมขายทิ้งไปเลย
The fragrance of
ทีนี้ผมจะเร่ง speed level ของตัวนี้ขึ้นแล้วกัน แต่ว่าเราจะ ตอนนี้ผมจะโฟกัสมาที่ อ่า คาเฟนี่ตัวเดียวเลยนะครับ เป็นตัวทีเด็ดที่จะสามารถทำ damage ให้กับทีมได้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูนะว่าเวลาเล่นจริงจะจะเล่นแบบไหน จริงๆก็คือตอนแรกถ้าผมเอายอนนะ มันจะมีข้อเสียไงคือตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่ยืนแข็งมาก เซต Norman มันจะเป็นเซตแบบทำแบบต้นเกมแล้วก็เราก็ต้องการตัวที่ตีกระจายอย่างคาเฟ่มาช่วยกระจาย damage อะไรแบบนี้นะครับนี่ มันก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าว่าเพราะว่าพวกนี้ถ้าไม่ได้สาม สามดาวนี่คือบอกเลยว่าโคตรบาง อ่านี่ได้ได้ละหนึ่งตัว อาริสเก็บไว้ก่อน ฮึบ ฟลอเรนติโนมาตัวนี้มา อาริสเราก็ขายทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะถ้าเราชนะเราก็ได้นะครับ จริงๆลงไปแบบนี้เห็นปะ
Water is the origin of all life.
This is the source
มีค่าเท่าเก่านะครับ มีค่าเท่าเก่านะ บางทีเราก็ลงไปก่อน แต่ว่านี่เลือดเยอะกว่าไง เราก็ลงไปก่อนนะครับ
Help me with this wind!
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มดาวให้มันเลย คาเฟ่ ฮึบ โอเค คุ้มค่าครับ ทีนี้คุ้มค่าละ เกือบไม่ได้ดูนะเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนๆหนูนะทีนี้คาเฟ่ยิงแรงมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมี buff ของ gunner นี่แหละที่เอาเข้าเข้ามาช่วยนะครับ นี่เห็นว่าสาดแป๊บเดียวหายครับ ก็เดี๋ยวรอ item ตัดเลือดอีกสักชิ้นหนึ่งนี่น่าน่าจะโอเคเลยนะสำหรับคาเฟ่นี่นะ เพราะว่าใบนี่คือสุดยอดแล้วใบนี่เอาไว้แก้ทางพวกโบขาดนะครับ ถ้าถ้าฝั่งเขามีโบขาดเราก็เอาตัวนี้แหละไปวางยืนแก้นะ
Magic. Magic.
เผ่านี้ละระดับแบบบนๆเขาก็เล่นกันเยอะนะเพื่อนเล่นกันเยอะมาก ผมก็เห็นเห็นคนเล่นเออเพื่อนโอเคเลยทีนี้ ถ้าเราจะเล่นตัวนี้นะโวถ้าเราจะหยิบโวขาดมันจะ buff มันจะหายไงไม่คุ้มผมเอาเป็นเกาะแล้วกัน เอาคีย์มาให้ไวโอเลตฟลอเรนติโนรับเกาะไปนะครับ
Aim. Fire.
อ่าโอเค ตอนนี้จะให้เป็นฟลอเรนติโนนะเป็นตัวแทง ผมก็มันมายืนหน้าแบบนี้ก็ได้อะโอเคฮึบไม่มา ทีนี้ผมจะดันขึ้นเลเวลไปเลยนะ ระหว่างที่หาตัวนะครับก็คือเราต้องทำ bug อ่าเข้ามาปั๊บเราต้องทำเป็นฟอเรนสี่นะเออไม่ใช่เผ่า support สี่นะครับ โอ้โหโดนตลบหลังนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนด้านหลังเห็นปะดีนะอ่าแอนเนตใช้ skill ไปแล้วมันฮิวขึ้นมากลับขึ้นมาได้นะครับ คาเฟ่เลือดเต็มเหมือนเดิมนะเพื่อน เห็นปะฮิวสองพันนะครับ ขึ้นเยอะพอสมควรนะ ลูกนี้ฟลอเรนติโนจิ้มทีเดียวทะลุเกาะเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ โอเค ผมชนะต่อเนื่องสี่รอบแล้วครับ ก็ชนะได้เรื่อยๆสี่ห้ารอบประมาณนี้แหละ พอฮีโร่ลงตัวเซตประมาณเนี่ยเพื่อนๆบอกเลยว่าเราลุยสบายนะครับนี่ได้แล้วหนึ่งได้ได้ตัวทำ bug แล้วตอนนี้
Hell yeah. Water. I am the voice of the voiceless. Water is the origin.
โอเค เป็นสี่ support เต็มรูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็รอไว้ ชึบไม่มา โอเค เราขึ้นไปเลย อันนี้คือ combo ครบแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้ตัวสุดท้ายจะเล่นเป็นโบขาดนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ เอาเราจะมาเอา buff ของ berserker ช่วยนั่นเอง ฮิวไหมฮิวปะฮิวปะมีเกาะฮิวขึ้นมาเห็นว่าฮิวขึ้นมานะครับ คาเฟ่เหมือนจะตายแต่ก็แบบยื้อชีวิตออกไปได้นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเรายังมีฟลอเรนติโน่นะครับที่ยังทำ damage อีกผมขยับตำแหน่งของอ่าคาเฟ่มาไว้ตรงนี้ดีกว่า ตำแหน่งที่สามนะครับขยับมาไว้อีก เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนลวงแล้วทีนี้ผมจะเอา support สองตัวยืนข้างกันแบบนี้นะนี่ ตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สามยืนคู่กันเลยประกบไว้เลย อ่าคาเฟนี่มาวะเก็บครับเก็บ ตัวนี้ไม่น่าได้ไม่เป็นไรไม่เอา นี่นะเราก็เอากบประกบแบบนี้ตัวนี้ก็วางแบบนี้ก็ได้อะโอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้จริงๆเทนมาปะ แต่ถ้าจะเล่นโบขาดมันเอาตัวแทนเทนเอามาแทนไม่ได้ไง มันต้องเป็น จริงๆมาลอสก็ได้แหละมาลอสมาลอสเห็นปะมาลอสฟลอเรนติโนแต่ผมจะเล่นเป็นเซตของ berserker นะครับเนี่ย berserker เดี๋ยวหาโวขาดมายืนนั่นเองเพื่อนมายืนคู่มายืนคู่เอมิลี่นะครับ ตอนนี้มีเนี่ยมีตายเกิดละหนึ่งชิ้นนะครับมีตายเกิดมีเกาะเคียวนี่เอาให้โวขาดใช้ได้นะครับ อี turn ที่ยี่สิบนี่เรารอรอรอยเทียมกันเผื่อเจอนะครับ
What is my target?
นะ
What is my target?
เอ่อสุ่มอีกสักรอบดีปะหรือว่าขึ้น ขึ้นเลเวลดีกว่านะครับ รอบรอบหน้าขึ้นเลเวลได้ได้พอดีนะเพื่อน รอบหน้าเราจะขึ้นอีกตัวหนึ่งได้แล้วเอาตัวไหนลงดีล่ะ เอาบัตเตอร์ไฟลงแทนแรดดีกว่าผมว่าไหนๆแรดมันก็อันนี้เอาบัตเตอร์ไฟไปไปป่วนแนวหลังเขาดีกว่านะครับผมก็ลืมไปนะ อ๋อจริงๆเอาเทนก็ได้เพื่อนเทนแต่ว่าจุดประสงค์ที่ผมจะเอาบัตเตอร์ไฟคือข้อหนึ่งคือผมได้มาสองตัวแล้วไงข้อที่สองคือผมจะเอาไปป่วนพวกตัว carry เขาอะไรแบบนี้นะครับเผื่อเวลา เขาจะยิงมาหาเราปั๊บมันจะได้หันเหความสนใจไปไปฝั่งอื่นไงเราจะได้ไม่โดน damage นะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็เหตุเหตุผลที่เราจะใช้นะฟลอเรนติโน่เหรอจริงๆมันไม่น่าทันแล้วแหละ ไม่เป็นไรชึบชึบ ซื้อไปก่อนก็ได้ ชึบชึบ item อะไร โอ้โหสวยงามเพื่อนเก็บไว้ก่อนนะเผื่อได้โวขาด เฮ้ยหรือผมจะลงเป็นสองคาเฟ่ดี
Let me show you what I can do.
ลงเป็นสองคาเฟ่ก็ได้อะ อุ๊ยกดไม่ได้ หืมพลาดพลาด
No matter how strong,
นี่ไงบัตเตอร์ไฟก็มาครับเห็นปะ
blown away. Phew.
ติดอะไรทำไมกดไม่ได้วะ
Only sharp blades finish the job.
เอาไปก่อนแล้วกันเผื่อรอบรอบหน้าผมเจอโวขาดนะครับ จะได้เอาให้โวขาดเลย แต่ว่าเพื่อนๆแรงถึงใจมากเลยคอมโบนี้นะครับ แต่ว่าไอเทมเวทมนต์ยังไม่ได้เฉย ชิ้นนี้นะ แต่อันนี้อันนี้ไอเทมพลังงานนะ ลุ้นไอเทมพลังงานดีกว่า มันแรงอยู่แล้วนะครับ แรงในตัวอยู่แล้ว โอเค เราเอากัน เผื่อได้โบขาดยังใช้ได้เลยไม่ก็ชิ้นนี้แหละให้ ให้ไปนะครับ จะได้แบบ ลดทอนเวทมนต์ เห็นว่าได้แล้วเพื่อนๆ แบบนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ เอาลงไปเลย เฮ้ยทำไมใช้ไม่ได้วะ
I've been waiting for this.
สงสัยต้องเอาออกจากกระดานก่อนแล้วแล้วค่อยกดนะเพื่อน มันติดบั๊กนะบางทีเห็นปะกดไม่ได้นี่ ผมกดไม่ได้นะครับ แล้วขายทิ้งไปเลยครับ เอาเงินไว้ดีกว่า อ่าชนะต่อเนื่องหลายรอบมากเลยนะครับ โอ้โห มาสองตัวขนาดนี้อยากให้หยิบก็หยิบครับเพื่อน
Master of the secret martial art.
โอเค อ่ะ โอเค เอาลงไปเหมือนเดิมก็สลับไอเทมมาให้ที่โวคาดนะครับเลยละ ชิบชิบชิบ คาเฟ่มาแล้วเพื่อน หาก่อนนะครับ หาอีกที่เหลือ บัตเตอร์ไฟก็อยากสามดาวอะ บัตเตอร์ไฟก็อยากสามดาวนะเพื่อน บอกเลยว่า คาเฟ่มาอีกแล้ว ตัวนี้ออกไปเถอะ
I've been waiting for this.
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราดูการ สู้ก่อน มีโอกาสทำคาเฟ่สามดาว ทำบัตเตอร์ไฟสามดาวนะครับ คาเฟ่ขาดอีกสอง บัตเตอร์ไฟขาดอีกสองนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่เป็นไรลุ้นเพราะว่าเห็นปะ คาเฟ่เหลือเหลือตั้งแปดตัวเนี่ย บัตเตอร์ไฟเหลือหกนะครับ บัตเตอร์ไฟเหลือหก ส่วนมากเขาเล่นเป็นเซตอะไรกัน อันนี้ อ๋อ assassin ยังไงมันมีคนมาแย่งกับผมนะครับ ก็เลยหายากนิดนึง
Waiting for this.
โอเค บัตเตอร์ไฟแค่ตัวเดียวเพื่อน สามดาว ทีนี้เราก็หาคาเฟนี่นะครับ โอเคมาละอีกตัวเดียว ชิบไม่เจอ อ่ะไม่เป็นไรเพื่อน ตอนนี้ขยับไม่ได้ครับ เดี๋ยวบั๊กหลุด เอาคีย์ให้บัตเตอร์ไฟดีกว่า ตอนนี้แรงถึงใจแน่นอน โอ้โหจบแล้วเพื่อน ไม่ทันได้ทำสามดาวเลย จบก่อนนะครับ บอกเลยว่าบัตเตอร์ไฟแรงถึงใจ เห็นไหมดูเลือดมันนะ อันนี้คือเลือดครึ่งเดียว เห็นไหมเลือดเป็นหมื่นนะครับ อ๋อ มันอยู่ประมาณหนึ่งในสามเห็นไหมเลือดจริงๆก็คืออาจจะประมาณหมื่นห้านะครับหมื่นห้านี่นะเพื่อนเซตของ Norman Support นะครับ โอเคเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ อันนี้เป็นคอมโบของ Norman หก Support สี่นะครับ แล้วก็มี Gunner กับ berserker ที่เข้ามาช่วยนะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะ เป็นอีกคอมโบหนึ่งที่เขาเล่นกันนะ เพราะว่าพวก rank คอนเนี่ยเล่นกันสบายเลย ใครได้ฮีโร่ก่อน ใครได้ตัวดีกว่าก็ได้เปรียบนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบอะไรดีๆ หรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะเพื่อนนะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นคอมโบอะไร วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย